โอ้ยงัวพี่น้องสายเลี้ยงวันนี้มาเต็มมาเยอะมีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่น้องเนาะพูดอะแม่พันธุ์อยู่ทางพุ่นพ่อพันธุ์อยู่ทางพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายวัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันอังคารที่30 ธันวาคม 2568พี่น้องเนาะเสาร์ ใกล้จะส่งท้ายปีเก่าแล้วพี่น้องมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่อยู่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะลูกหลานมาจากกรุงเทพกรุงไทยได้เงินมาซื้องัวไว้เลี้ยงพี่น้องช่วงนี้ซ้ำเก็บเงินซ้ำฝากเงินธนาคารเนาะพี่น้องเนาะเอาเงินลูกเงินหลานถ้าผู้ได้ลูกหลานเพิ่นได้เงินได้ทองเพิ่นให้มากก็ซื้องัวไว้เลี้ยงราคากำลังพอเลี้ยงพอซื้อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งราคากันว่าสิเป็นจังไดเช้าวันอังคารที่30เฮาพี่น้องเนาะตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางราคาวัวส่งท้ายนัดสุดท้ายจะเป็นอย่างไรมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวพ่อซักพ่อซักนี่แม่ลูกกันบ่นี่
เออแม่ลูกก็ได้
แม่ลูกกันเนาะหรือแยกก็ได้เนาะแม่ลูกก็ได้แยกก็ได้พ่อซักเพิ่นว่าถ้าเปิดเป็นโคมเท่าไหร่พ่อซัก
30,000
30,000 บาทถ้าเปิดเป็นโคมพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแม่ลูกลูกแรกแม่สดๆอยู่พี่น้องเนาะแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ155เนี่ยพี่น้องความสูงเพิ่นโค้งสร้างได้ น้ำไตดีแข้งขาดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คืองัวพ่อซักเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกตัวเมียเด้พี่น้องเนาะลูกใหญ่แล้วพี่น้องลูกตัวเมียเพิ่นมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่น นี่เบิ่งท้ายเบิ่งนี่ลูกเพิ่นสูงประมาณ125บวกลบโดยประมาณยาวอาลาดนะพี่น้องเนาะเป็นงัว สายเลี้ยงเพิ่นแม่ลูกลูกตัวเมีย 30,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองลูกแรก ลูกตัวแรกอยู่ 30,000 เนาะพ่อศักดิ์เนาะ อันนี้คืองัว สายเลี้ยง โทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะต่อรองได้เด้ 30,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองได้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพ่อศักดิ์
063
063
145
145
7201
7201 ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับได้พ่อศักดิ์บ้านน้องต่อขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมไปเบิ่งงัวไอ้สังทางพี่น้องบ้านมาเบิ่งงัวหอยหลักหอยสัง
พ่อศักดิ์
สองตัวแม่ลูก ลูกน้อยๆอยู่พี่น้องเกิดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตัวนี้ <laughs> ลูกมัน สะบือบ่ท่านโลนพี่น้องบ่ท่านถึงอาทิตย์ผู้น่ะผู้เพิ่นดูแลแต่ไปลูกผู้ อ่างดีๆแม่เพิ่น แม่บ้านๆแต่ว่าอ่างดีแม่บ่ใหญ่แต่ว่าโตลามลึกคักพี่น้องแม่เพิ่นแม่พันธุ์เพิ่นโอ้ยลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกแจ็คพอต100 ล้าน <laughs> โอ้ลูกแจ็คพอตว่าซั่นคือคักตนโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะโอเคเลย26บ่หรือ27 26เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง26ตะนอกดีดีพี่น้องเนาะ ตะลอกดีดีพูดอ่ะพี่น้องเนาะอ่ะ26 2ตัวแม่ลูกเอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรไว้
080
080
747
747
5908
5908เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดตัวนี้ตอบโจทย์ได้อ้างดีให้ลูกดีเบิ่งการให้ลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ26เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองแม่เพิ่นขนาดให้ลูกยังเต็มๆอยู่เนาะแสดงว่าการเลี้ยงนี่สุดยอดเลยตัวนี้ ห้อย สังหรือไอ้สังกับเบอร์โทร 09 333 59282 พี่น้องโทรมาได้ทั้ง2เบอร์ถ้าโทรต่อกับหอยลักได้ถือแน่เพิ่นใจดีเพิ่นว่าโอเคแต่ว่าโทษทำไมสังเอาย่ามเพิ่นสิ โอ้ยบ่แม่น <laughs> เพิ่นกินน้ำหลายๆแล้วซะก่อนต่อได้ดีโอเคขอบคุณหลายๆมาเด้อโอ้ลูกเพิ่นดีเนาะลูกดีลูกดีลูกดีครับตัวนี้แจ็คพอตเพิ่นว่าแจ็คพอต100 ล้านกำลังกินนมอยู่อ่ะย่างต่อมันมาได้สั่งเด้อขอบคุณหลายๆมาเบิ่งงัวพ่อพันธุ์บานพี่น้องแม่ลูกแม่ลูกบ่พ่อพันธุ์นี่ เป้ยลูกเพิ่นพี่น้องได้มาแต่ละชุดลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ยแดงมันสีแดงไปใส่นี่ <laughs> แดงจนสีดำพี่น้องป้าแดงแห้งแดงจนสีดำลูกสาวเพิ่น แม่มัน โอ้แม่มันสายดีด่างได้นี่สาย เขาเอิ้นว่าสายแฟนซี สายลายแฟนซีพี่น้อง ท้ายสูงอยู่ประมาณ155บวกลบแม่โค้งสร้างได้เลยพี่น้องเนาะถ้าว่าลูกสาวเพิ่นขึ้นมาโพดพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ เปิดจังไหนพ่อพัน 42เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะเป็นงัวลูกประมาณลูกสองนี่แหละเนาะ ลูกสองโดยประมาณลูกสองพี่น้องอุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเหลี่ยมโตตนโต ท้ายได้เบิดทุกอย่างพี่น้องเนาะเหลี่ยมตัวสุดยอด สายเลือด พันธุกรรมดีล่ะพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นใจลูกนี่สุดยอดเลย42เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะอ้าวเบอร์โทรพ่อพัน0โอ้ยอีกตัวหนึ่งเท่าไหร่พ่อพันนี่ พ่อพันกับ42โอ้พ่อพันกับ42อันนี้ของพ่อพันเพิ่นจาก โพนทรายร้อยพี่น้องเนาะพ่อพันก็42สูงอยู่ประมาณ160บวกลบ พ่อพันพี่น้องเนาะเอาไปเป็นพ่อขอกพ่อขายพ่อพันสายดังเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้คือบามั่นเลือดร้อยพี่น้องเนาะตัวผู้เพิ่นพี่น้องเนาะตัวพ่อพันเพิ่น42แม่ลูกกับ42เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพ่อพันเพิ่นได้มา สุดยอดออนซ่อนลูกสาวเพิ่นเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อพัน
0833
0833
645
645
091
091พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะ0933
0933 0833
โอ้0833
645
645 091เด้อพี่น้องเบอร์โทรพ่อพันที่จริงก็พ่อจำได้แล้ว
091
<laughs> เว้าทุกมือของพ่อพันนี่เว้าทุกมือเพิ่นได้ตังว่าเป็นตาเลี้ยงมา
แต่มันก็บ่ได้จำได้หมดดอกเพราะว่ามันอันนี้เนาะ
โอเคมันหลายคน
หลายคนบ่เป็นแต่เฮาผู้เดียว
โอเค ครับผมเป็นตาเลี้ยงเนาะพ่อพันเนาะนี่
เลี้ยงอยู่เด้
เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่ต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม
ห้องกันห้องไปซื้อดอก
ตัวนี้พ่อพันตัวนี้แม่พันเพิ่นห้องไว้ให้ต่อรองเอาโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมขั้นให้เบิดเก่าเนาะ <laughs> ขั้นให้เบิดเก่าเพิ่นว่าเนาะ
มันก็ดีกว่าแล้ว
โอเคครับผมอ่ะ
บ่มีจักเทื่อละเงิน
<laughs> อ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศคนมาหลายเด้พี่น้องคนมาหลาย คนมาหลายแต่ว่างัวเขาบ่ทันหลายพี่น้องเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า ไปอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้วบ่ ได้ขายแล้วตัวนี้ครับโอ้ขายไปแล้วขายไปเท่าไหร่ครับ 20,000 ปลายแม่นี่ตัวนั้นเหลือบ่ครับตัวนั้น โอ้เพิ่นได้ไปแล้วเพิ่นเอาไปเลี้ยงบ่ครับ โอ้เพิ่นเอาไปเลี้ยงมาเบิ่งงัวเพิ่นเอาไปเลี้ยงแม่สาวเพิ่นเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะโอ้บักกูใหญ่โอ้ได้ขายแล้วต้น โอ้พี่น้อง ไปเวียดแล้วคือกันพี่น้องปื้ยพอพันตัวนี้ไปเวียดแล้วงามครับพี่น้องเนาะตะนอกตนโตสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ โอ้ยงามงาม เอาไปแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นได้ไปแล้ว สุดยอดสุดยอด เอาไปถึงหาบ่ถึงหาบ่
มันมาสีทอน กระสูสี
เท่าไรเท่าไรเท่าไรเอาไปเท่าไร
ขาย51,000
ห่วยบ่ถึงหกบ่ โอ้บ่ถึงหกพี่น้อง50,000 กว่าพี่น้องบักพอพันใหญ่พี่น้องเนาะ พอพันใหญ่พี่น้องเนาะ เตี้ยอยู่แต่ว่าโตดีเนาะโตดีเนื้อหนังดีโตบ่สูงตะหนอกเพิ่นได้เลยเอาเป็นพอพันโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องตัวนี้เพราะว่าเนื้อหนังตนโตเพิ่นได้เลย แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วเอาไปเวียดแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้ราคาวัวเอาไปเวียดแล้วนะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อมาทางพี่น้องเนาะเมื่อนี้วัวไม่เยอะเลยพี่น้องเนาะวัวไม่เยอะก็จะพยายามนะพี่น้องเนาะมาหาหอยต่อหอยต่อเหลืออยู่คู่หนึ่ง สวัสดีครับหอยต่อเหลือสองตัวบ่
ได้มาใหม่
ได้มาใหม่ได้สองตัวนี่เปิดจังไดไล่ละ
ตัวนี้19,000ครับ
ตัวนี้19ตัวนั้น
ตัวนี้16
16พี่น้องเนาะ16ตัวนี้แม่สาวทั้งสองตัวเลยพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมทั้งสองตัวสายเลี่ยงได้เลยเนาะหอยต่อเนาะ16กับ19ตัวนี้โอ้ตัวตนโตมาดีพี่น้องตัวนี้ท้ายสูงอยู่ประมาณ140บวกลบ อ่างดีตนโตดีหน้าตาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งท้าย16กับ19 2ตัวเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้16นี่ตัวนี้พี่น้องเนาะ
ไปก่อนก็ไปถ่ายอยู่บุญได้ ทะเบียน38
ท้ายศูนย์อยู่ประมาณ140คือกันพี่น้องเนาะ น้ำไต่แข้งขาเบิ่งงัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเนาะสายเลี้ยง นี่คือสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะมาเบิ่ง เครื่องดำทั้งสองตัวพี่น้องเครื่องดำทั้งสองตัวตัวนี้บ่สูงทอแต่ว่ากะต้นโตดีกว่าต้นนั้นโค้งสร้างได้แต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงแน่พี่น้องเนาะ16 19 2ตัวพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยต่อไว้ งามงามเอามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยต่อ
098
098
561
561
3465
3465หอยต่อจากคำเขื่อนแจวพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เหลืออยู่คู่เดียวเนี่ยเพิ่นว่าเนาะอ่ะ เป็น35เนาะคัน2ตัวนี่35ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเนาะ ครับผม มันหมานเด้อ <laughs> มันหมานเด้อ เสียมากรูปรอจากคำเขื่อนแก้วเพิ่นหมานคักแม่นบ่ โอ้ได้ปนเนาะโอเค มาเบิ่งงัวสายเลี้ยงเพิ่นตัวนี้พี่น้องเนาะเพิ่นสิเปิดไว้จังได
ก็บ่พากันไปห้องแดงรถกับเราแล้วเขียนไป
เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะ
โอ้ย
เฮาอยากได้เท่าไหร่ก่อนเฮาอยากได้เท่าไหร่
2,800
สอง
ตกลงขาย
โอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายแล้วพี่น้องเนาะ2,800 12,800นี่ตัวนี้พี่น้องแม่สาวเพิ่นได้ขายไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ขายไปแล้วอ่ะ อย่างต่อพี่น้องพยายามหางัวเลี้ยงให้พี่น้องได้รับชมกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้
ไปเอิ้นเอาเรา
ทางพอมีเพิ่นได้มาบ่ไปเบิ่งทางพอมีพี่น้องเนาะไปเบิ่งทางพอมีทางพุ่นพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องเนาะ โอ้สายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องตัวนี้สองตัวแม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้องเนาะ โอ้ยลูกสาวเพิ่นคืองามแต่พี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกสาวครับผม เพิ่นกำลังอันนี้อยู่ แม่โครงสร้างดีดีพี่น้องแม่155บวกลบเลยพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นกำลังลงรถยังอันนี้สนามอยู่แต่ว่าลูกสาวเพิ่นหนีพี่น้องเนาะ ลูกสาวเพิ่นหนีไปแล้ว เดี๋ยวผมสินำจับให้เดี๋ยวผมสิจับมาให้เสือกเป็นบ่ เสือกแดงๆเดี๋ยวเด้อนี่ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเดี๋ยวสินำเอาไปล่ะไปแล้วไปแล้วอึ๊บ มาแล้วเดี๋ยวนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นกำลังหนีจากแม่ ตื่น <laughs> ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปลุดไปละลุดไปละ ไปแล้วไปแล้วลูกสาวเพิ่นงามงามไปน้ำไปน้ำไป มันหลงแม่มันพี่น้องมันหลงแม่มัน มันหลงแม่มันหลงแม่ อ่ะมันหลงแม่ เป็นยังตัวหน่อยอยู่พี่น้องเนาะยังตัวหน่อยแต่ว่างัวเพิ่นงามงามพี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวงามงามจับไว้เพิ่นมึงหันมันหลุด อ่ะแม่ลูกเนาะอ่ะ
มันจะออกแล้วครับสิไว้เล่น
อัน บ่ต้องตรวจยากเนาะพ่อเนาะบ่ต้องตรวจยากตัวนี้รับประกันท้องเพิ่นว่าเปิดไว้จังไดงามๆนี่
เปิดไว้36
36เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเอาไปกินน่องใส่ปีใหม่พี่น้องเนาะนมไข่ล่ะเนาะ นมไข่ล่ะ36เพิ่นเปิดไว้เขานี่แต่งมาเรียบร้อยเป็นงัวสายพัฒนาเขาธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติพี่น้องเนาะถ่ายสูงประมาณ155บวกลบโครงสร้างได้เลยเป็นแม่พันธุ์สายเลือดสูง36อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
098
098
025
025
6601
6601เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดเป็นงัวเอาไปกินน่องได้เลยอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมเพิ่นกำลังต่อรองกันอ้าว36เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ทองเด้อพี่น้องทองรับประกันทองพร้อมเรียบร้อยมันจะออกเลยพี่น้อง36เนาะเป็นงัวสายพี่นะ แม่ลูกเขาเท่าไหร่ครับผม แม่ลูกเขาเท่าไหร่ก่อน เท่าไหร่ก็37พี่น้องโอ้ยแม่ลูกแรกอยู่เนาะโครงสร้างแม่เพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องเนาะได้ลูกงามพร้อมอีหลามันตื่นสนามจนตื่นตลาดอยู่เป็นงัวพันธุกรรมดีสายเลือดสูงพี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้ลูกสาวงามงามพี่น้องเป็นงัวลูกสาวงามนี่ลูกสาวเพิ่น อายุประมาณ5 เดือน6 เดือนได้พี่น้องเนาะ6 เดือนได้นี่โดยประมาณนั่นลูกสาวเพิ่น อ่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวสายเลี้ยงพี่น้องเนาะเป็นงัวสายเลี้ยงอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรไปด้วยนะ08 1928 1933โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เป็นแม่ลูกพี่น้องเนาะลูกงามงามอ่ะ37เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อรองได้ขอบคุณหลายๆมันครับผมนี่เป็นแม่ลูกพี่น้องเนาะเป็นงัวสายเลี้ยงเพิ่นงามนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ อันลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องเนาะนี่
ครับ
อ่ะ
ลูกค้า
เบิ่งเอาพี่น้องเนาะ
นะครับขาย
ทายท่าไปเบิ่งดีๆ
จ้า ทุกตัวนะครับ
2,000 กว่านี่นะ2-3,000นี่นะ
ออกใบซื้อขายนำงัวไปขึ้นรถในห้างพร้อมรับตังค์ใช้รถ
จำเสียมึงอารมณ์ตัวฮะ
<laughs> แม่สาวบ่ครับ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
แม่สาว13,000บ่
มีใบซื้อขายในห้างเพิ่นบ่จ่ายนะครับออกใบซื้อขายเลย
13,000 เพิ่นอยากได้ 13,000 พี่น้องเนาะ อ่ะเป็นออกมือ
นำงัวไปขึ้นรถในห้าง
ท้ายสูงอยู่ประมาณ 135 บวกลบงัวประมาณ 10 กว่าเดือนเนาะหน่อยๆเนาะ
พร้อมรับตังค์ใช้รถ รถในห้างจอดอยู่หน้าคอก
10 กว่าเดือนหน่อยๆ 13เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองมาจากไสครับผม
ไม่นี่ก็ซุ่มห้อยละ
กุชุมอ๋อมาจากกุชุมน้ำพอพรนี่ตอนนี้อ้าวผู้ใดสนใจมีเบอร์โทรติดต่อบ่อ้าวขออนุญาต
093
093
054
054
3547
3547 13เด้อเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองสายเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยง โบสเต็มพิกัดเพิ่นว่าพี่น้องเนาะงามๆแม่สาวหน่อยขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเนาะพวกซุ่มนี่เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้ ย่างไปหาผมมีเห็นผมมีแวบๆทางผู้พี่น้องหรือเพิ่นได้ขายเบิดแล้วบ่พี่น้องวันนี้วัวไม่เยอะเด้อพี่น้องเนาะวัวบ่หลาย อ่ะต้อง ย่างมา งัวโครงหลายงัวสายเลี้ยงบ่ค่อยมีพี่น้องเนาะสายเลี้ยงไม่ค่อยมี วันนี้เป็นวัวโครงเยอะนะพี่น้องเนาะเป็นงัวโค้งๆอ่ะมาเบิ่งพอมีเพิ่นหมานบ่มีพี่น้องเนาะ
ครับสำหรับนัดนี้ก็ส่งท้ายปียังทีนำเรียนไปข้างต้นนะครับพี่น้อง
ฟัง
ทุกๆวันที่ผ่านมาก็หลัง
อ้าวสวัสดีครับผมหมานบ่มื้อนี้
เวลา9 นาฬิกาเป็นต้นไปยังคอยอนุญาตให้ลูกค้าได้เดินทางออกจากตลาดนะครับ
โอ้โอ้โอเค
แต่สำหรับนัดนี้จะพิเศษในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อประธานเพิ่นมาขอไว้จักบ่ายสองครึ่งมานะ
ควายงามเนาะ ควายงามโอเคครับ
ให้ลูกค้าได้ซื้อได้ขายกันเต็มที่มือนี้นะครับ
บ่ายสองครึ่ง
เต็มที่ส่งท้ายปีบ่ายสองครึ่งจะค่อยเมื่อเด้อ ค่อยๆซื้อค่อยๆขายใจเย็นๆนะครับต่อรองราคากัน
<laughs> กินข้าวสวยน้ำกันซะก่อนสวัสดีครับ
ให้เจอไข่ต้องนะครับพี่น้อง บ่ายสองครึ่งนะครับ
สิเมื่อบ่ายสองครึ่งบ่
กินข้าวกินน้ำใจเย็นๆให้รถติดสักวันจะค่อยเมื่อนะ
<laughs> บ่สิเฝ้าขายเนาะ สิเฝ้าขายมันเบิดว่าซั่นหอยมีเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่า
ยังไงกับพิจารณาเลยครับ
อ่ะเปิดไว้จังไหนพอมี
เปิดไว้16,000ครับอาจารย์
16,000 สายเลี้ยงเอาเนาะโอ้ยแยกลูก
ขายลูกมันไปหรอ เออ
โอ้ยังต้นโตดีว่าแม่สาวเพิ่นแยกลูกไปแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้
ขายลูกไปแล้วไปส่งลูกมันมา
โอ้เหลืออยู่16แม่มันเหลืออยู่ในขายกันดีเลยตัวนี้
ครับ
อ่ะ
อันนี้อยู่ดีอาจารย์
โอ้เนาะอ่ะตัวนั้นได้ขายเท่าไหร่ ได้ขายไปเท่าไหร่มั้ง เท่าไหร่ก่อน 22,000อ๋อ 22,000 เพิ่นขายไปพี่น้องตัวนี้เหลืออยู่16ตัวนั้นเท่าไหร่โค้งนั้น
ตัวนั้น19,000ครับ
19โอ้เหลืออยู่19อันนี้คืองัวพอมีเหลือเท่านี้บ่พอมี
ครับ
น้อยๆแน่ๆบ่แม่น
อันนี้ขายไปแล้วดิ
โอ้ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้
10,000แล้ว
10,000ตัวนี้ขายไป 10,000 เป็นงัวผู้น้อยของพอมีเพิ่น
ครับ
แม่ขาวแม่นอยู่บ่พอมี
แม่เขาก็ขายไป 23,000
23,500 เพิ่นขายไปแล้วแม่โบดเท่าๆเพิ่นพี่น้องแม่นี่ก็แม่น โอ้อันนี้บ่แม่นเนาะมีเท่านี้แหละตัวนั้น19ตัวนี้
ครับ
16นอกนั้นขายไปเบิดโอเคเอาเบอร์โทรพ่อมีว่าเลย
0854757314ครับ
พ่อมีอาจสามารถอยากได้งัวแนวใดโทรมาเบอร์นี้ได้เลยเนาะพ่อมีเนาะ
ผม
ลูกมันรถเสียเป้ยุดอยู่นี่
อ่ะมันมาเด้อพ่อมีเด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นสิได้ขายเบิดแล้วพี่น้องอันนายสนามเพิ่นว่าให้เมื่อบ่าย 2:30 คือสิบ่ได้เมื่อดอกเนาะบ่าย 2:30 เนาะสิฟ้าวเมื่อเพิ่นว่าโอเคอ่ะมาเอา อย่างต่อพี่น้องเนาะอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายวันนี้วัวไม่เยอะ นะพี่น้องเนาะราคาก็ ดูดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างัวบ่หลายนายฮ้อยเพิ่นก็พยายามจะอัพราคาเนาะพี่น้องเนาะอัพราคาขึ้นทุกสายพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อ อ่ะ พยายามเก็บตกผมจะเก็บให้ได้ทุกสายเลยพี่น้องเนาะผมพยายามเก็บทุกสาย เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เบิ่งโซนทางพี่น้องเนาะโซนทางนี้ก็เยอะนะพี่น้องเนาะ ว่าโซนทางพี่ก็มี สายเลี้ยงหายากเนาะพี่น้องเนาะ สายเลี้ยงหายากเบิ่ง รถมาเพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาต่อรองงัว ทางนี้พี่น้องเนาะ เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องเนาะแม่ลูกงัวแม่ลูกหลายพี่น้อง3คมเดี๋ยวผมพยายามเก็บทั้ง3เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเพิ่นพยายามเก็บทั้ง3ตัวที่เพิ่นกำลังมาต่อรอง เพิ่นอยากได้เท่าไหร่เป็นแม่ลูกกันบ่ตัวนี้เนาะ แม่ลูกกันบ่ครับนี่ แม่ลูกกันบ่ โอ้เพิ่นเปิดไว้จังไดครับเพิ่นเปิดไว้จังได เปิดไว้จักบาทครับผม32 2ตัวโอ้2ตัว32เป็นแม่ลูกกันลูกตัวผู้32เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวสายเลือดสูงแต่ว่ายังโครงเพราะว่าลูกเพิ่นยังกินนมอยู่พี่น้องเนาะยังกินนมอยู่เนาะนี่เนาะยังกินนมอยู่พี่น้องยังดูดนมแม่อยู่เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยโครงเพราะว่าลูกชายเพิ่น ถ้าได้ลูกตัวผู้แม่จะแพ้แม่จักหน่อยเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าลูกเศร้านมนี่อ้วนมากใหญ่ตัวนี้บ่ทันได้ทับไว้ตัว บ่เนาะยังบ่ได้ทับไว้อยู่เพิ่นว่าอันนี้ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะลูกชายตัวใหญ่แล้วที่พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นตัวใหญ่แล้วแยกได้แล้วถ้าแยกลูกชายก็ประมาณ10,000ได้แล้วพี่น้องเนาะ10,000ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะ <laughs> หมื่นกว่าได้พี่น้องตัวเฉพาะผู้หมื่นกว่า เวียดเพิ่นให้เท่าไหร่ <laughs> เพิ่นว่าบ่เล่น เออ ไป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  งัวเป็นตาย่านงัวเป็นตาย่าน ไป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 งัวเป็นตาย่านไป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  อ่ะนี่คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตนะครับ
081
081
390
350บ่
39
โอ้390
8639
8639โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้32เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมราคาวัววันนี้เปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะมาเอ้าโทรศัพท์เด้อ อ่ะ ขออนุญาตแม่และแยกลูกเขาเปิดจังไดครับตัวนี้
13,000ครับ
13ราคางัวมื้อนี้พี่น้องเนาะ13เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ เป็นวัวโค้งแม่แยกลูกมาอันนี้คือราคาวัวโค้งจะประมาณนี้พี่น้องเนาะวัวโครงคืองัวแม่แยกลูกราคายังบ่ทันเต็มยังบ่ทันได้ขุน นายห่างเพิ่นจะมักเอาไปขุนสร้างเนื้อสร้างหนังมาประมาณ 2-3 เดือนเพิ่นว่าก็ได้ 20,000 ขึ้นไปก็ได้กำไรเพิ่นว่าเนาะได้กำไรตัวละ 2,000 3,000 เพิ่นเก่าเพิ่นว่าพี่น้องอันนี้คือวิธีเลี้ยงวัวให้ได้ราคาพี่น้องเนาะเอาไปขุนต่อยอดราคาถูกๆและเอาไปขุนต่อยอดพี่น้องเนาะเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเอาไปขุน13ซื่อๆเนาะ500โอเค
13
13ซื่อๆเด้อเพิ่นเปิดไว้เอ้าเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
094
094
303
303
5662
5662พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปขุนต่อยอดตัวนี้น่าได้น่าเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะน่าต่อรองเพราะว่าราคาไม่แพงเลยพี่น้องตัวนี้เนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม มาเบิ่งงัวตันเพิ่นพี่น้องเป้ยมาตันนี่อันนี้น่าจะเป็นบีบบ่หรือเหล่เนาะพี่น้องเนาะ บีบหรือเหล่เพิ่นตัวนี้พี่น้องเนาะ ระหว่างบีบกับเหล่ผมพยายามศึกษาดิพี่น้องกยังบ่ทันหูชัดเจนอยู่นี่น่าจะเป็นบีบบ่นี่หูบ่เป็นงัวอย่างเฮ้ยนี่
บามันนะครับ
มันซะบ่
มันผสมซาโลเล่
เออมันผสมเล่มันจะออกมาแนวนี้เพิ่นว่ามันเล่เนาะ มี น้ำไต แต่ว่าตะหนอกบ่มีออกตะหนอกบ่มีไปเล่ แม่นี่เปิดจังไดครับนี่23เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวเล่มันพี่น้องเนาะเล่มันงามๆพี่น้องเป็นงัวงามผสมมาแล้วงามพี่น้องเนาะเล่มัน 23,000 งามบ่สูงแต่ว่าเนื้อหนังตนโตดีดีพี่น้อง23แม่นี่เท่าไหร่65เพิ่นเปิดไว้ 6,500 ซื่อๆเพิ่นว่า 6,000 กับ500เป็นแม่สาวน้อยเพิ่นว่าตัวนั้นตัวนั้นน่าสนใจพี่น้องเนาะ23 6,500เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะ อ่ะ
ครับเรียนไปยังพี่น้องผู้ที่จะเดินทางไปทางกุดชุ่มนะครับ มีรถพ่อจะว่างเมื่อน้ำจักหนึ่งทีพ่อน้องพี่น้อง
อันนี้แม่ลูกมาเจ็บแม่ลูกตัวนี้พี่น้องเนาะ
อำเภอกุดชุมนะครับหากเป็นทางผ่านของท่านผู้ใด มารับงานด้วยท่านเด้อหนึ่งตัวเขาฝากเมื่อน้ำเนี่ย หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวหนึ่งที่ยืนนะครับอำเภอกุดชุมมารับงานนะครับ
ขออนุญาตครับแม่ลูกเขาเปิดจังใด แม่ลูกเขาเปิดจังใดครับผม
อยู่ที่กองอำนวยการหากท่านใดผ่าน
22เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้
ฝากด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆ
22,000แม่สีบักตาลสุกลูกชายมาแดงเลยพี่น้องเนาะเป็นลูกชายประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนนี่เนาะลูกเพิ่น2 เดือนกว่าโดยประมาณลูกชายรออยู่ที่พี่น้องแต่ว่าแม่นี่เพิ่นสีบักตาลสุกลูกชายมาดำครับพี่น้องเนาะอ้าวดื้อพร้อม <laughs> บ่แม่เพิ่นเป็นสัตว์แล้วบ่นี่โอเคเนาะลูกน้อยๆยังสีเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเนาะก็ดีได้ราคา 22,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องแดงจึงครึ่งล่ะแม่ออกมาบดๆสีบักตาลสุกสีเทาๆสีมุมๆเพิ่นว่านั่นพี่น้อง22เนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตเพิ่นบ่มีเนาะมาจากไสครับ
นี่ล่ะบ้าน รองยโสเฮานี่ล่ะ
แถวยโสเนาะแถวยโสเฮาเพิ่นว่าพี่น้องเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอาจเป็นแม่ลูกกันเอาเหี่ยวล่ะหมานกันครับพี่น้องเนาะอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะ ย่างมาทางพี่อ่ะเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายในมือส่งท้ายปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะนัดสุดท้ายส่งท้ายปีประมาณนี้พี่น้องเนาะอันนี้ราคาวัวก็ดูดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ราคาวัวก็ดูดีโอเคอยู่ อ่ะมาทางพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ คนมาซื้อมาขายหลายพี่น้องเนาะคนหลาย คนมาหาซื้อหาขายหลาย อันนี้แม่โครง ขออนุญาตครับเขาเปิดจักบาทแม่โครง
1,100
10,000พี่น้องปื้ยแต่เขามันกับพอแห้งแล้วเนาะ
เขาก็คุ้มแล้ว
เขางามเนาะ
หน้าตาคุ้มแล้วครับ
เป็นงัวเขางามพี่น้องนี่คืองัวเขางามเบิ่งงัวเขาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเนาะ10,000อันนี้คือสายขุนโดยตรงพี่น้องเอาไปเขาข้อขุน2 เดือนกว่าๆจาก10,000จะเป็น20,000ทันทีเพิ่นว่าเพราะว่าเนื้อมาเต็ม2 เดือนถึง3 เดือนเพิ่นว่าอันนี้ผมสัมผัสมา การขุนวัวเพิ่นว่าเนาะเอาไปจัดเต็มในคอก เต็มขึ้นมาราคาไม่อย่างนี้เพิ่นว่าเนาะโอเคได้กำไรพี่น้องตัวละ 2,000 3,000 เพิ่นว่าก็โอเคอยู่เพิ่นว่านี่คือสายขุนเพิ่นเด้พี่น้อง11เนาะอ่ะเหลือตัวเดียวบ่ครับ
แล้วตัวเดียว
เหลือตัวเดียวอ่ะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
098
098
095
095
1495
1495ผู้ใดสนใจงัวเอาไปขุนเอาไปเขาคอกขุนเพื่อสร้างกำไรต่อยอดโทรมาเบอร์นี้ได้ขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้คือราคาหัวมันนี่พี่น้องเนาะ ย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่ง งัวได้ขายกันแน่พี่น้องเนาะได้ขายกันดี มี ปะป่ายบ่หลายแต่ว่ากับพ่อได้ ซื้อได้ขายแต่ว่าในหอยในหางมาเต็มพี่น้องเนาะในหอยในหางมาหลายครับพี่น้องเบิ่งคนมาซื้อหลายพี่น้องเนาะคนมาซื้อหลายหลายอ่ะ ผมเห็นแม่ลูกกันบ่งัวบ้านๆพี่น้องเนาะสายบ้านๆขออนุญาตลูก งัวไทยบ้านเฮาเนาะเปิดไร่แล้วจังไดครับ
คู่ 20,000 ครับ
โอ้คู่นี้ 2,000 21,000 พี่น้อง 20,000 กับ 1,000 เพิ่นเปิดไว้เป็นคู่พี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกกันบ่ลูก
แม่นครับ
โอ้แม่ลูกกันนี่พี่น้องนี่โคมนี้ 20,000 กับ 1,000 เป็นงัวบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะแม่เท่าลูกสาวแดงอันนี้เป็นแม่สาวน้อยแหละที่พี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะ 21,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองมาจากไสลูก
มาจาก ทางพนมไพรครับ
โอ้มาจากทางพนมไพรขามซี่มาพี่น้องเนาะโอเคเลยเป็นราคาวัวสายบ้านๆ 20,000 กับ 1,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่ลูก
0999
0999
304
304
227ครับ
227เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้ 21,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม งัวส้นเพิ่น อ่ะ ต่อพี่น้องอันนี้คืองัวบ้านๆเฮาเด้อพี่น้องสายบ้านๆมาเบิ่งงัวส้น แม่ลูกกันบ่นี่แม่ลูกกันบ่ครับนี่ แม่โอ้แม่ลูกลูกโตผู้แม่ลูกลูกโตผู้ อีหล่า <laughs> อย่าเด้ ว่าลูกเพิ่นเก่งคักเนาะเนื้อหนังเนาะเนื้อลูกเก่งเก่งลูกเนื้อหนังตนโตเพิ่นลูกรอคักลูกเพิ่นรอ
แม่น
แม่ท่านท้องบ่
แม่ก็ต้องได้ขาเดือนนี่
โอ้แม่เพิ่นกำลังสิเข้า
5 เดือน
5 เดือนแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น
2 ตัว 3 หัวจะโอ้ลูกชายเบิ่งการจ่ายลูกพี่น้องเนาะเบิ่งการจ่ายลูกของแม่เพิ่นพี่น้องป๊าดพี่น้อง สุดยอดเปิดเป็นโคมหรือแยก
โคมหนึ่ง
โคมนี่เนาะ2 ตัว 3 หัวใจเปิดไว้
เปิดไว้
45เนาะเพิ่นเปิดไว้45พี่น้อง 45,000 เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องโอ้ลูกชายเพิ่นมาเต็มเลยพี่น้องเนาะเบิ่งท้ายลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งท้ายลูกชายเพิ่นอ่ะ เบิ่งท้ายลูกชายเพิ่นแม่เพิ่นโค้งสร้างได้อยู่ประมาณ155บวกลบด้วยแม่สายเลือดดีแล้วพี่น้องเนาะจ่ายลูกดีท้องแล้ว5 เดือนนี่พี่น้องนะท้องแล้ว5 เดือนเนี่ยพี่น้องนะท้องแล้ว5 เดือนเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง อ่ะ นี่มาเบิ่งพี่น้องเนาะ ราคาวัววันนี้เต้าลูกมันแยกไปกันน่าจะ เกือบ2แล้วพี่น้องเนาะเกือบ2แล้ว แม่เพิ่นก็2กว่าแล้วก็รวมแล้วเป็น45เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นสายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงต่อยอดตัวนี้ต่อยอดได้คราวเดียวเลยพี่น้องเนาะบ่ต้องใช้เวลาหลายเพราะว่าโตเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้อันแม่นี่ใหญ่ๆอ้าวเสียน้ำมา
6,000ขาดเลย
2 2 6 26บ่26
เอ๊ะตัวเรานี่สนใจไงนี่
26 อ้วน
ฮะ โอ้ย
ครับผู้ที่ขายสินค้าได้แล้ว
งัวบ่หลายเนาะครับมื้อนี้เนาะงัวบ่หลาย
ต้องออกไปสำคัญการซื้อขายนะครับ
งัวบ่หลาย
เพราะว่านัดนี้ก็จะมีทั้งนายสนาม
คนซื้อหลาย อันนี้
หรือว่าเจ้าของเฮาคอยตรวจอยู่ทางออก
26บ่ครับนี่
สาม
โอ้36บ่แม่น2 36 พี่น้องเนาะ
ทุกๆนัดแหละนะครับ สำหรับผู้ที่จะนำงัวออกจะต้องมีใบสำคัญการซื้อขายมาแสดง
โอ้ย 36เบิ่งเนื้อหนังตนโต 36,000เพิ่นเปิดไว้
หากบ่มี
เสียน้ำกำลังมาต่อรอง
ณตอนนี้ ก็ให้ไปเฮ็ดให้ถูกต้องนะครับ
เพิ่นให้หัวใจ 34 เสียน้ำ
ใบสำคัญการซื้อขาย
เพิ่นให้ 45 3
ก็คือจังใบ
34 5แล้วโอ
มีซื้อของ
34,500
้ 34,500แล้วเพิ่นขึ้นให้ 34 5แล้ว
มันนั่นแหละพี่ สำคัญนะครับ ใบสำคัญการซื้อขายบางคนอาจจะมองข้าม
เสียน้ำเพิ่นกำลังต่อรอง ตัวนั้น
แต่ที่จริงแล้วมันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับ
45 แม่ลูกลูกตัวผู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต
การซื้อขายโคกระบือภายในตลาดของเรา
ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
อย่ามองข้ามนะครับค่าธรรมเนียม20
ไหลรถอ่ะ
บาท
087
อย่าไปเสียดายพี่น้อง
8742
บางเทื่อบางครั้ง
02
การบ่มีใบสำคัญการซื้อขายมันก็ยืนยันตัวตนบ่ได้
409 เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจงัวไปเลี้ยงต่อยอดได้เลยพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ว่างัวควายของท่านที่ซื้อไป หรือว่าน้ำออกไปเป็นงัวที่ถูกต้อง
อันนี้เพิ่นได้กันละได้กันแล้วแม่นบ่ตัวนี้
หรือไม่นะครับหรือว่าเป็นงัวที่ลักขโมย
จังหวะ
เพิ่นได้กันแล้วเนี่ยมาเบิ่งเพิ่นให้เท่าใดเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
มา หรือว่าเป็นงัวที่ได้รับการยักยอกมาบ่ อันนี้หากว่ามีใบสำคัญการซื้อขาย
35บ่
ต่อบุต่อ
จะบ่สามารถแสดงได้นะครับ
บุต่อบุต่อบุต่อ
ดังนั้นก็ให้พี่น้องนำไปแสดงถูกต้อง
เอ้ย
เพื่อในห่างคนจะเดินทางต่อไปหรือว่าผู้ซื้อ
บุต่อบุต่อ ai đâu ơi vô vô chính chính
เพิ่นจะนำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ใน
อืม
ระดับการเดินทางที่เพิ่นเดินไปนะครับ
เพิ่นให้45 45อยู่เพิ่นบวก5หัวอ้วนเพิ่นพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองเวียดกำลังต่อรองกำลังได้ราคากัน36เพิ่นจะได้แต่ว่าเวียดหัวตะให้45 34,500ขาดกันอยู่ 1,500 ขาดกันอยู่ 1,500นี่เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะ ว่าเรือบ่หลายพี่น้องเนาะงัวเรือบ่หลายเอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดเสียมกันสวัสดีครับ